สวัสดีครับพี่น้องโคกหนองนาทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูโคกหนองนาขนาดพื้นที่ หนึ่งไร่นะครับ วันนี้เรามาดูการ ขุดนะครับ เมล็ดพันธุ์แห่งความหวังนะครับ ชื่อของแบบ นะครับที่เราขุดนะครับ ความลึกตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับ มีการเจาะสะดือน้ำด้วยนะครับ ลึกไปขนาดนี้แต่น้ำไม่ออกนะฮะ นะครับ จะมีนะครับฝังท่ออยู่ด้านนี้นะครับ เพื่อทำ เป็น บริเวณเพื่อ ให้น้ำไหลมาจากด้านบนนะครับ ลงมานะครับ ตอนนี้แต่งขอบบ่อเรียบร้อยนะครับ แต่งขอบบ่อเรียบร้อยนะครับ พามาเดินดูนะครับ เนี่ยฮะ ก็ถือว่าทำงานได้ละเอียดทีเดียวเลยนะครับนะฮะ มวลดินค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะ ได้สระใหญ่แล้วก็ลึกด้วยนะครับ จะมีด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตะพักนะครับ เป็นสี่ตะพักนะครับ นะฮะ ก็จะมีคลองไส้ไก่มาบริเวณด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้จะเป็นพื้นที่เก่า นะครับ ซึ่งพื้นที่เดิมเนี่ย ทาง เจ้าของพื้นที่เนี่ยนะครับ ทำการ ขุด นะฮะ ทำโคกหนองนาอยู่แล้วนะครับ นะ พอดีได้งบประมาณทางพัฒนาชุมชนนะครับ ขุดโคกหนองนาโมเดลขนาดพื้นที่ เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ ก็เลย จัดการขุดนะครับ นี้จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ ก็จะมี นะครับที่ เนี่ยไล่ลงมาตรงนี้นะครับ ก็มี ด้านข้างนะครับ เจาะเป็นหลุมน้ำครกไว้นะครับ บริเวณด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะมีน้ำซึมออกนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ มีตาน้ำนะครับเนาะ นะครับ จริงๆถ้าได้ลึกกว่านี้นี่แจ๋วเลยนะครับ นะ ก็จะ มีการเปิดช่องทางนะครับ เพื่อไปที่ บ่อ นะครับ นะ บ่ออีกบ่อหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ก็เป็น พื้นที่เดิมนะครับ นะนี่ฮะ จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าทำได้ สวยนะครับ ทำได้สวยสไลด์ลงมาเลยนะครับ ขึ้นไป ครับแล้วก็ เดินไปดูด้านนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหลุมหนมครกนะครับ เจาะเป็นหลุมนมครกด้วยนะครับ น้ำไม่ออกนะครับ จะออกบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้น้ำไม่ออกนะเจาะลงไป นะครับ สี่ห้า เมตรน้ำก็ไม่ออกนะครับ นี่ครับ พามาดูนะครับ ก็ ทางรถขุดนะครับ ทำงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับก็คือ ดินที่เอามาวางด้านบนเนี่ย นะครับจะผสมระหว่าง ดินเก่า แล้วก็ดินด้านล่างซึ่ง มันปลูกของได้ง่ายขึ้นนะครับ จะไม่ใช่มีเฉพาะดินที่เป็นดินด้านล่างโดยตรง นะครับถ้าเป็นดินด้านล่างดินดานดินเหนียว ปลูกของยากนะครับ แต่นี่เป็นการ เกลี่ยผสมดินนะครับก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับ นะ ในขั้นต่อไปก็จะเป็นการปลูกป่า นะครับแล้วก็ ปลูกอยู่ปลูกกิน นะครับดูว่าปีนี้ น้ำนะครับที่มาเนี่ยเราจะได้มวลน้ำเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคอยมาดูกันตอนต่อไปนะครับวันนี้เอาแค่นี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ